มีคำคมที่กล่าวว่า สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่คำว่าไม่มีโอกาส แต่คือคำว่าเคยมีโอกาสต่างหากแนทเชื่อว่าทุกคนล้วนแต่มีโอกาสกันทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคนหยิบยื่นให้ หรือว่าเราต้องเป็นคนตามหา เพื่อจะทำให้โอกาสนั้นเป็นความจริง เวที Miss Universe Thailand เป็นเวทีนางงามระดับโลกที่เข้ามาเติมเต็มโอกาส จากแค่ความฝันจนกลายมาเป็นความจริง การดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand ผ่านไปเร็วเหมือนเพิ่งสวมมงกุฎไปเมื่อวาน รอยยิ้มจากครอบครัว เสียงปรบมือ น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ภาพเหล่านั้นยังคงอยู่ในความทรงจำ ขอขอบคุณเวที Miss Universe Thailand ที่ให้โอกาสแนทได้พิสูจน์ความสามารถ ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง สำหรับการไปประกวด Miss Universe ที่ลาสเวกัส เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปไกลถึงอเมริกา เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับการเตรียมความพร้อมครั้งยิ่งใหญ่เช่นกัน ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ความสำเร็จครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดทีมงานเบื้องหลังที่มีคุณภาพ ขอขอบคุณทีมทำชุดประจำชาติ ทีมทำชุดต่างๆทุกชุด ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตลอดการแข่งขัน รางวัลที่ได้รับกลับมาสำหรับตัวแนทถือเป็นความสำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแนท